สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ดิฉันอยู่กับพี่ติ๋วนะคะ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อยงยุทธ เรียนวิชามโนสัมผัสโดยอาจารย์เบิ้มเป็นผู้ถ่ายทอดนะคะ วันนี้จะให้พี่ติ๋วมาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ พี่ติ๋วคะ รบกวนพี่ติ๋วช่วยแบ่งปันนิดนึงก่อนฝึกหลังฝึก เกิดอะไรขึ้นคะ ก่อนที่พี่จะมาฝึกพี่เคยฝึกวิชาอะไรวะคะ
ก่อนที่จะมาฝึกนี่ก็ ก็สวดมนต์ไหว้พระทำบุญก็ไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้ฝึกแบบนี้มาก่อนแต่พอมาได้ฝึกวิชามโนสัมผัสก็รู้สึกดีที่ว่า
ค่ะ
มันได้รับคลื่นบารมีจากครูบาอาจารย์
ค่ะ
ก็รู้สึก มีความสุข แล้วก็ได้ได้ฝึกประสบการณ์จาก จากรุ่นพี่ที่เขาแนะนำแล้วก็ได้อ่านธรรมะของอาจารย์เบิ้ม
ค่ะ
ซึ่งแรกๆที่อ่านก็ ไม่เข้าใจ <laughs> เสร็จแล้ว ก็สักระยะหนึ่งพอมาคิดได้ว่า ทำไมเราไม่เข้าใจบทความธรรมะของอาจารย์เลยอ่านเท่าไหร่ก็ไม่เข้าหัว
ค่ะ
ก็เลยมามีความคิดของตัวเองขึ้นมาอีกว่า เอาให้เราอธิษฐานจิตดีกว่า อธิษฐานว่าขอให้อ่านธรรมะแล้วขอให้ได้รู้แจ้งแทงตลอด
ค่ะ
ในธรรมะ ที่อาจารย์ลงก็อ่านอ่านไปรู้สึกว่า จิตมันจับ มันจับบทความ จิตมันจับแล้วก็มันก็รู้ตามรู้ตาม บทความที่อาจารย์ลง
ค่ะ
รู้ตามแล้วก็ จะเข้าใจละคราวนี้ก็จะ ตาม ตามที่อาจารย์ เขียนบทความเนี่ยก็เข้าใจไปเรื่อยๆพออ่านแล้วก็ขยักหน้าตัวเองพยักหน้า เออเออเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ก็ ดีขึ้นตามลำดับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้น รุ่นพี่อ่ะอย่างเช่นขออนุญาตเอ่ยนามอย่างเช่นคุณป๊อก คุณป๊อกนี่จะคอยคอยประคับประคองอยู่เรื่อยเลยให้ทำให้ขยันทำให้ทำให้ทำเขาก็จะเน้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ดีที่ว่ารุ่นพี่นั้นน่ารักทุกคนที่ช่วยเหลือ แล้วก็หลายๆอย่างตอนแรกก็ฝึกไปแบบงูงูปลาปลา <laughs> ไม่ค่อยจะจะเข้าใจแล้วก็ไม่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ หลังๆก็ลองตั้งสติเอาใหม่ ก็ก็ได้ ได้ประสบการณ์จาก จากจากรุ่นพี่แล้วก็ครูบาอาจารย์ด้วย ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะแล้วก็ พอมาถึงจิตตัวเองที่ว่า ระดับหนึ่งเนี่ย นึกคิดถึงอะไร ก็จะได้อย่างนั้น
ค่ะ
มันก็แปลกอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ
เวลาพูดถึงใครก็จะเจอคนนั้น
ค่ะ
มันเป็นแบบนี้ค่ะจิตของเราเอง
แล้วปัจจุบันนี้มีความโกรธบ้างไหมคะ
ไอ้โกรธนี่น้อยลงมากเลย
ค่ะ
แรกๆก็ยังมีอยู่ ตอนหลังก็ช่างหัวมันตามที่อาจารย์สอน
ค่ะ แล้วพี่อยากจะแนะนำคนที่อยากจะเข้ามาฝึกวิชามโนสัมผัสยังไงดีคะ ยากไหมคะวิชานี้
วิชานี้จะว่ายาก ก็ ไม่ยาก
ไม่ยาก
แต่ถ้ามันอยู่ที่เรา จะขยันทำหรือเปล่าถ้าขยันทำมันไม่ยากเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วอยากจะแนะนำผู้ที่ท้อไหมคะ
เอ่อจะแนะนำก็คือบางคนเขายังคิดไม่ถึงไงเวลาเขาฝึกปฏิบัติเนี่ยอยากให้เขาอธิษฐานอธิษฐานการทำการปฏิบัติมันจะช่วยได้เยอะเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ต้องขอบคุณพี่ติ๋วมากนะคะ ที่มาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่ สวัสดีค่ะ